เบ่งบานแล้ว แต่เก่าเพิ่นมีสองสีเด้อพี่น้อง แต่ว่าสีหนึ่งเป็นสีออกสีม่วงๆ คล้ายๆปีก ปีกผีเสื้อนะ บ่รู้เพิ่นเป็นแนวใดจั่งหายไป พอผมขยายพันธุ์มาปลูก พัดบ่เห็นเกิดพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งผมก็บ่ได้ไปซื้อมาใหม่ แต่ว่าสีขาวขยายออกมา ได้สามสี่ต้นพี่น้อง อยู่นี่มีสองต้น ปลูกแซมไปกับสวนผักพี่น้อง ผักกาด ผักกาดกำลังหงายเบี้ย หว่านผักกาดไปกินพี่น้อง จักอยากปลูกผัก จักอยากปลูกผักกาด เป็นสวนอยู่หลังบ้าน สวนหย่อมเล็กๆน้อยๆพี่น้อง เราก็หามาสามารถหาความสุขให้เราได้เนาะ โอ้ เวลาเป็นตองลมพี่น้อง อันนี้เป็นต้นกุหลาบ ตัดง่าเพิ่นซ้ำซื่อเด้พี่น้อง ยามฝนตกมาเราตัด หลังจากเพิ่นออกดอกแล้วเราก็ตัดกิ่งเพิ่นมาซ้ำไว้ เสียบใส่ดินไว้ซื่อพี่น้อง เสียบไว้ปีกาย ปีนี้ติด เป็นอิหยังที่ว่าขยายพันธุ์ง่ายอยู่ครับ กุหลาบ เพียงแต่ว่าเราใช้ช่วงเวลาเพิ่นซื่อ